เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง
หาร้านอาหารญี่ปุ่นไม่กินนะร้อนด้วย
เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง
ขอให้เจริญเจริญนะ
เออกินเยอะ
เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง
ส่วนนิ่มๆร้อนๆนะ
เหมือนคนกำลังมีรัง
ๆอืม อื้อหือ
เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก
พริกมันหอมแล้วเป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กอ่ะ
อืม
เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนรอยนั้นกลายเป็นดีมากเหมื
อืม ขอให้เจริญเจริญนะ
โอเค
อน ที่ฉันนั้นได้มาพบ
นะคะ
กับเธอ
อืม
จี๊ดป่ะ
ชีวิตฉันจึงได้เจ
อืม
กินกุ้งด้วยกินกุ้งด้วยกุ้ง
อ
เอาเลยอ่ะ
แต่ไม่รู้จะ
อร่อย
อืม
ขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร
ขอให้เจริญเจริญนะอันนี้คำอวยพรของคนท้อง
โอเค
ไม่รู้ว่าสิ่งไหน ใจยิ่งใหญ่ควรค่าพ
กับพี่อย่างนี้เหรอ
อืม
อืมเอออร่อยมากกุ๊ก
อที่ฉันได้จากเธ
เออ
แม่ขอกินกับ
อืม
อ
แตงกวาพวกหนูได้ไหม
โคตรหลายชั้นอ่ะ
ได้
โดยไม่ต้อง
อวยพรด้วย
ขอให้เจริญเจริญนะ
ขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง
แม่งโคตรหลายชั้นเลยนะที่ทำไข่ให้มันอ่ะเพราะอยากให้มันอวยพรเพราะว่าคนท้องเนี่ยอวยพรแล้วจะสำเร็จ
รอ ว่ารัก
ใช่
โอเค
คืออะไร
เสือก
ต้องกิน พูดเอง
แล้วมันกินได้ทั้งวันเลยนะ
ใช่ อ่ะอวยพรด้วยคนท้อง
ขอให้เจริญเจริญนะ
โอเค
เชีย
เธอ
อืม
ทำให้ฉันรู้จั
ดีนะ
อืมอร่อย
ก ความรัก
ขอให้เจริญเจริญนะลูกโต
ที่ไม่เหมือนใครใด
โอเค
ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอ
อร่อยไหม
ได้รู้แต่ไม่รู้
ไม่ต้อง
เคย
เออ
จะขอบคุ
ได้ทองแล้วอ่ะ
เออ
พ่อมาแล้วขอให้เจริญเจริญนะ
ณ ไม่รู้ทำ
เออ
ลุงโจ
อย่างไร
เนี่ยผลของการที่ลุงโจ
ไม่รู้ว่าสิ่งไหน
ทำกับข้าวให้แม่กินลูกออกมาสามโลสี่
ใจยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
เออตัวใหญ่เลย
ที่ฉันได้จากเธอ
เออเออดูดูดู
ได้รู้โดยไม่ต้องขอ
อุ้มฝาแฝดเหรอลุงโจ เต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 
ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ
ตัวเบามากเลยอ่ะ
ว่ารักคืออะไร
โอเปร่า รู้ไหมลูกหนูอ้วนเพราะลุงโจนะคะ
สมน้ำหน้า
แก้มหนูยุ้ยเพราะลุงโจนะคะลูกดูอือ
ผู้หญิงอ้วน
เออ
ไหนได้ลองเอาหน้ามาเทียบกันดิ
ว่ารักคืออะไร
เออเหมือนน่ะทุกคนว่าเหมือนกันไหมคะ <laughs>